สวัสดีครับผมเกียรติปรไว้ครับวันนี้ก็มากรีดยางตามปกติ อ่า หลายคนก็เริ่มหยุดกันแล้วครับเพราะว่าอ่ายอดอ่อนแล้วก็บางพื้นที่ก็ใบปีลาด อ่าใบปีลาดน้ำยางก็ไม่ค่อยออก อ่า ส่วนของผมเองตอนนี้ก็ใบปีลาดเยอะแล้ว อ่ามียอดอ่อนด้วย อ่าแต่น้ำยางก็ยังพอได้อยู่ อ่าเปอร์เซ็นต์ก็ยังอ่าสามสองสามสามอยู่ ถือว่ายังโอเคอยู่ อ่าใบเริ่มเยอะแล้วครับเต็มแล้วครับ อ่าผลงานของเจ้า อ่าปาราไว้ อ่าฝาแดง เนี่ยครับ อ่าผมใช้ประจำ ทุกเดือนเดือนละครั้ง อ่าเดือนละครั้ง หลายคนที่ติดตามผมอยู่ก็รู้อยู่ว่าผมใช้ประจำ อ่ายอดอ่อนใบปีลาดเยอะแล้ว หลายคนก็เริ่มหยุด เริ่มหยุดเพราะว่าฝนทิ้งช่วง ฝนทิ้งช่วงไปนาน อ่า ส่งผลให้น้ำยางไม่ค่อยออก อ่าถือว่า ใบก็สมบูรณ์ ถึงผมจะกรีด กรีดอยู่นานกรีดเยอะ เพราะว่าผมก็บำรุงอยู่ตลอดเหมือนกัน อ่าบางต้นก็ยอดอ่อนครับ อ่า โอเคครับผมใครที่อ่าอยากจะกรีดต่อ ก็ทักมาสอบถามผมได้ผมมีวิธีผมมีเคล็ดลับ ที่จะใช้อ่าพาราไวท์เป็นตัวช่วย อ่ากรีดป่าแล้ง ใครที่สนใจก็ทักมาศูนย์ แปด เจ็ด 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 สาม สี่ ศูนย์ หก เจ็ด โอเคครับ